แล้วมาแล้ว
มีเงินสิซื้อเอานะหาซะ
หยัง
ที่ดินนี่
คืออะไรคะ
นี่แหละ ปล่อยงัว ซื้องัวเพิ่มอีก คันมีเงินวะ <laughs> มันปัญหามันบ่มีเงินนี่เนี่ย <laughs> ว่าสิได้อัน ว่าสิหวานหญ้าก็บ่ได้หวานซะพี่น้องเอ้ย
ดีพ่อแม่พี่น้อง
บัดนี้มาลงไหมลูก
เกี่ยวหญ้าให้บู
มาสิบ่ลงเลยนะมาห้ามเกี่ยวหญ้าให้โบกกระเพาะนั่นเด้อ
โตเขาจะโตซะ
ฮะ
ควายเขาจะโต
แม่นลุงกับเขามาเบิดแล้วบ่ พี่นกระวังเด้อ อีเฒ่านี่ มันมาแล้วนี่
เขาบ่ได้ผูกบ่
บ่ได้บ่มีแนวผูก
บ่มีการผูกโตเลย
อืม
อาศัยซ่อมอย่างเดียว
อีเฒ่านี่
กินเต้า
ผูกมันเลย ไปมันกินมะคุงแล้วกินมะคุงแล้ว
โอ้โหบ่บ่ผูกไว้
อุ้มบูอุ้มบูงัวน้อยมาเลยเฮ้ย งัวหาปลาเถอะนี่
เออ
คือหน่อยแท้ สองสี่หก
สิบโต
สอง เก้าโตหนึ่ง
นับมาแต่ตั้งเก่าโต
เกี่ยวเอาเบิดแล้วให้มันป่งใหม่
เออ
โอ้ยเจ้าก็ให้มันได้ละลายจังหุบหมอกหมอไปหมอไปมันสิตกน้องน้ำนะเห็นอยู่นะ ตกลงนี่บ่ได้เป็นบักกอนนะ
ไป ไปเบิ่งโบไปเบิ่งควายลุงเร็ว
เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน
นี่มาข้ามยืนเบิ่งกระบอกกินยานี่ เฮ้ย
โอ้แม่
ล่าสุด
แม่อ่อน
ยังคือบ่กิน
อีซ้อบ่กิน
บ่กินหรือบ่เข้า
มันบาดปากเพิ่นบ่เข้ามาบ่ได้บ่
บ่แม่นมันหัก บ่อยากคือหมู่ มันบ่มันจังจ่อย
ปะปะล้อแม่ ปะบอก
หมู่พากิน
<coughs> มันแก่โพดบ่
โอ้ย มันบ่เกี่ยวดอกหิวส่ำใด
อืมเข้าบ่ได้หมู่ให้ <laughs>
เบิ่งลูก
ยืนเบิ่งลูกยืนเบิ่ง
เบิ่งต้นเด้อเด้อ
ไพ่ดับพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปไว้ซื่อๆถ่ายลงบ่ได้ ถ่ายคลิปตั้งแต่สิบโมงลงยังบ่ได้ นั่นชิ้นหญ้าอันนี้ข่อยว่ามันสิกินแซ่บเนาะงัวควายกันเนาะ
เกี่ยว
มันสิอ่อน
เกี่ยวหมด
ฮะ
มื้อนี้เกี่ยวบ่หมดดอกหลาย แต่สิเกี่ยวอยู่
<laughs> นั่นเฮ้ยพันธุ์ตัวนี้ข่อยว่า
เออ
ตัวนี้มันจะแก่ค่ะวะ
ทำได้ก็แซ่บมันเห็นไหม
ก็พื้นกันเป็นงัวควายกะวะมันใบอันมันน่าสิอ่อนอ่อน
อันนี้มันเฮิงเด้เฮาบ่ได้เกี่ยว
มันซนนะลูกงัวซนนะ อยากมีเงินเด้เนาะ ซื้อที่ดิน ปล่อยงัวควาย <coughs> มาให้เพิ่นเฮ้ย ทิมสาว ไปให้มันในป่องแสง มันขี้ดื้อ
กินน้อยๆนี่กินบ่
กิน <laughs> ถึงรางวัลแล้วทางนี้
กินตันแม่กินตันกินตัน
โดยให้มันกินน้ำกันแล้วลูก มาหามยังไม่ทันสบายดีปะลุงอยู่เลย อืมดื้อเนาะ สมควร ว้าว สบายดี อย่าย่างไปเด้อทางนั้นลูก เราก็สีสบายดีปะลุงแล้วเนาะ
นี่
บ่เปิดได้มันสิเข้ามาหาพ่อ ปิดไว้
ได้
มันมันอิ่มแล้วบ่เฮ้ย
บิดได้
นี่มันก็พอแล้ว
ปูทางนั้นลุงเทนเลี้ยงควาย งัวตะกอนสอง เป็นว่างัวหำ งัวหำสอง ไปเห็นควายเขาก็ถามอีกแล้วควายหำเด้สะ
ไปเบิ่ง ตัวนี้
อ๋อเอา เอาที่มาก่อน
ทำไมกินมาก่อนบ่ลูก
บ่ไปน้ำเพาะเด้อบ่ไปน้ำเพาะนะ เนี่ยลุงเทนหายไปใส่เนี่ย <coughs> จะกระถิ่มสะลงแท่นั้นแหละเฮ้ย ตรงยางมาดอกให้มันไปหากินเองมัน ถิ่มสะลงแท่นั้นแหละ ผู้ มันออกบ่กินล่ะสิเอ้ย มันบ่กินแล้วมันไล่ตีกันนะ เอ้า ถูซาใช่ไหม ตุ่ม
ไม่ได้ละ
อุ้ยน้ำมันตัวสะผัดขืน ตกกระจับมันดิ มาเด้ออย่ามาเด้อตกน้ำเด้อ อย่ามามันสิตกน้ำนี่ มาแม่จ้ามาลูกมา
ตักตัก
ผู้ไปยืนทั้งๆผู้ลูกยันตกน้ำ
เออสมาสี
ว้าว
แดนไปเลยเด้เนาะ
ว้าว ว้าว
แค่นก็ลงกินน้ำ
กินหญ้ากับสิแค้นบัดนี้
ห่วยมันหิวมันออกมาเจอของเด้ อย่าแล่นไปทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ว่านะพังความ น้อย ป้านปลาใหญ่เฮ้ย อีซ้อไปใช่เลย อีซ้อน่ะย่านอีดำย่านเบิด ตัวได้ก็ย่าน
ชนะตีเว่
เอาอีแว่เจ้าบางงานเพิ่นแพ้บ่ หึ
ป้าป้าป้า
ปลาไปเบิดนะ
อุ้ย เอาแม่ ใหม่
มันพอบ่เฮ้ย มันคืออยากหยุดหยุดกินนะ
นะ นี่ยังอิ่มบ่
อย่าไปล้มใส่ได้ฮะมันบาดแท้ได้ฮะ หึ
เดี๋ยวนะ
หึ
มันเป็นน้ำตรง
ผู้ป้านมอนี่กิโลดิ เต็มคำเฮ้ย
นั่นแหละมัน
ค่ายออกคือเก่า
คืนบ่ได้บ่
อืม กิโลโพด
อ่ะบุยบุยบุย
ยัง อืมย่างยังวะ
ใช้อีปุ้ยเลยลูก
น้ำมาเลย
นี่บุย
ใช้อีซอ
โอเมนที่จอย
ใช้อีปุ้ยนะสิดู แม่นบ่
แม่น้ำบุย
ไพ่บอก
ฮะ
ไพ่บอกบักล่ะ ไพ่บอกหาม
แม่ไปไหน ทำน้ำ ขอน้ำ
โดยยืนนี่แหละเอาลงให้แล้วเฮ้ย บ่ต้องย่างมาดอกทิ่มลงให้มันกิน
กดน้ำมาเลยเลย
เอามันนำมาดีเด้อผู้พอพอแล้วพอแล้วให้มันกินมันเบิดก่อน ก็มันสิเสียของซื่อๆได้นี่
แต่สิไล่จนหมดละหมดอยู่แล้ว มันมีคำว่าเสีย
อาบ้านนี่เลยไม่โดน
พอพอตัวอย่าเข้ามาตัวนะ
ก่อน ที่อะ
สองสี่ห้า
มันเกี่ยวตัวนี้ก่อน
ตอน ดี ตุ่ม
อันนี้อ่อนขนาดอันนี้
มันอ่อนข่อยก็ยังว่างัวควายก็มัก
ตุ่ม
พันธุ์อิหยังเนาะตัวนี้คัน
ตุ่ม
ค่ะ
ปีหน้าอันนี้สิซื้อมาปลูกก็ดีกว่า
นี่ครับ
ก็เห็นของคาเมตาก็แบบนี้แหละเขาปลูกเป็นสวน
ตุ่ม
ก็อันนี้แล้วเอามานำกระเจ้า
ตุ่ม
อืม
ตุ่ม
ก็เอามาต้นนี้เอามาไผซะ
ตุ่ม
บ้านอาจารย์นี่ตัว ก็ลงมา
อย่าใกล้น้ำอย่าใกล้น้ำ
ตุ่ม
แต่ตัวใดเอามาแต่ทางใดแต่ว่า
ไปได้
มีสองหมอก
นั่น สองสี่อ่ะสอง สี่ห้า สอง
ชอบเขามาหาพี่เลย
<laughs> ปบอีดำ เอาสกอร์นี่บังตื้อเถินเฮ้ย
นี่
อืม
อย่าพ่อก่อนเนาะ
อย่าเฮ็ด
เอาก้อนนี่ละพ่อก่อนเนาะ
อืมหยุดก่อน
แม่
ให้มันกินมันเบิดก่อน
ไป
ไว้ให้มันกินมือใหม่นำครับมัน ออกมาไป
ป้าป้าพอออกเลยได้นี่
ออกมาเด้อออกมาเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว
ออกมาเด้อออกมาเด้อ
ระวังลบมันจะได้ลูกด้วยมึงดูเฮ้ยเห็นตัวใหม่ยังยากนำตัวใหม่
เออง่วงมันเป็นนั่นอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา
มันบริขึ้นกว่าพี่
มา
มันหิวเด้
มาแล้วมาแล้ว
โดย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 ที่แท้ตัวได้กัดแชบหมด
อืม
หากแต่อยากย่างน้ำตัวที่คนถือ
อืม ลุงเทนเลี้ยงควายทางนั้น
ส่งไฟไป
ป้าพี่เฮ้ยมันขึ้นสูงโพดระวังเอามามาพี่มามา
นั่นพอสิไปเกี่ยวอยู่พู อาเมียนยังมันสิเสีย
นี่อันนี้ยามันอ่อนๆตัวนี้
อาเมียนยังจะมีนะ มันสิเสียไป
จะกระโปรงไว้ตี
สิไปเกี่ยวตัวนั้นพอสิไปเกี่ยวตัวนั้น เกี่ยวให้โบ
ฮะ เอาเข้ามาบ้านหรือเปล่า
เกี่ยวให้ควายนะลูก เออเอาเมียเอาเมีย
ไปแล้วพี่น้องจ้าเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า